สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะเดินทางไปรับน้องเงินไหลมากันนะคะ เราจะรับน้องมาเพื่อเอามาแยกหน่อแยกพันธุ์ค่ะ เงินไหลมานะคะทุกคน เขานิยมปลูกกันนะคะ เพราะว่ามีความเชื่อโบราณนะคะ เชื่อว่าจะทำให้บ้านที่ปลูกเงินไหลมาเนี่ยมีเงินทองไหลมาเทมานะคะ มีความเป็นสิริมั่นอะไรนะคะ <laughs> สิริมงคลนะคะ ของบ้านที่ปลูกนะคะ แล้วก็เงินไหลมาเนี่ยจะทำให้บ้านที่ปลูกมีเสน่ห์นะคะ แต่วันนี้เราจะไปรับน้องเงินไหลมาด่างกันค่ะ
เริ่มเดินทางจากอำเภอแม่อายสู่อำเภอพร้าว ระยะทาง 109 กิโลเมตร ท่ามกลางฝนพรำและวิวธรรมชาติที่สวยงามค่ะ หลังจากถ่ายวิวธรรมชาติไปสักพักแล้ว ไม่เหลือค่ะทุกคน
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้า
หลังจากเดินทางมาแล้วเกือบ 2 ชั่วโมง เราเจอป้ายอำเภอพร้าวแล้วค่ะ และแล้วเราก็ได้มาเจอกับน้องเงินไหลมาด่างขาวนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าตอนมาขยายพันธุ์น้องเงินไหลมากันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดติดตามหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ